เพราะเราไม่ได้มีแค่ LINE Friends Character แล้ว แต่เราเนี่ยยังยกระดับการนำเสนอ ไอ พี Experience ในรูปแบบต่างๆ มากมาย ผ่านหลากหลาย ไอ พี ให้กับแฟนๆ ทั่วโลก
LINE Webtoon Thailand is on the leading position in this market, in this entertaining market in Thailand. So Thai original webtoons have huge potential, not only for the digital comic, it could be huge ecosystem for the entertaining business or merchandising business and so on.
คนไทยเรามีการให้ของขวัญกันในโอกาสที่เล็กกว่านั้นครับ นอกเหนือจากข้อความ รูปภาพ และสติกเกอร์แล้ว นั่นคือการที่เราจะสามารถส่งของขวัญเข้าไปในบทสนทนาเข้าไปในแชทของเราเลย โดยที่ไม่ต้องออกไปไหน
ในปีนี้ LINE Thailand เราจะทำงานกับ partner ในแง่ของการแพทย์นะครับ ก็คือด้วยคุณหมอจริงๆนะครับ
ผมก็เลยได้ค้นพบและได้ข้อสรุปว่านะครับ เราเนี่ยไม่ได้ต้องการหมอออนไลน์นะครับ เราต้องการหมอออนไลน์นะครับผม
ในประเทศไทยนะครับ ที่เรารู้มาคือว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมา มีคนป่วยทางด้านจิตแพทย์มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการให้ service ในแง่ของการเข้าถึงคุณหมอทางจิตเนี่ย เข้าถึงคนไทยทุกคนเหมือนกัน
ตอนแรกมันเหมือนเป็นปัญหาเล็กๆ แต่มันอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเลือกที่จะเลี่ยงไม่ไปหาคุณหมอ เราคิดว่าคนไทยเนี่ยจะได้เปิดโอกาสแล้วก็เข้าถึงบริการดีๆนะคะ โดยที่มีทั้งความสะดวก ปลอดภัยเป็นความลับนะคะ ได้มากขึ้นจริงๆ
LINE Premium ก็คือฟีเจอร์ที่พิเศษที่อยู่นอกเหนือจากฟีเจอร์ basic ที่ทุกๆคนใช้อยู่ทั่วไป เมื่อไหร่ไอคอนจะเปลี่ยนได้นะครับ วันนี้นะครับ Premium เราทำสิ่งนั้นแล้วนะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้กับ LINE Premium นะครับ Multiple profile ครับ เวลาทำงานเราก็อยาก be very formal เนอะเวลาไม่ทำงานเราก็อยากจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง Message Backup คืออะไร Backup ที่เราให้มีจำนวน หนึ่งร้อย กิก